โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนุกเซเบอร์วันนี้เราจะมาสอนคอมโบ โบในแบบนี้กันนะครับผม คือผมคือผมแนะนำเลยให้คอมโบตัวให้ใช้ไม้คอมโบนะครับเพราะว่า skill ก็ใช้ไม่ยากนะครับมี skill อยู่นรกไม้กับดักไม้แล้วก็หมัดไม้นะครับแค่นี้ครับผม แล้วก็เราจะมาดูคอมโบกันนะครับผม นี่เพื่อนอยู่นิ่งๆให้คอมโบนะคือผมจะสอนคอมโบนะครับ จะสอนคอมโบ มา คือให้เราทำอย่างนี้นะครับผมสร้างกับดักนะครับ นี่กับดัก แล้วก็นรกไม้ แล้วก็ใช้หมัดนะครับ damage ก็จะเห็นที่เห็นนะครับตาย เพราะ damage ขี้โกงมาก ไอ้ทุกคนครับฝั่งสีม่วงก็ คือไอ้ฝั่งสีม่วงมันน่ารำคาญใช้ได้เลยนะครับผมคือเหมือนมันเหมือนมันแบบเหมือนมันจะขัดขวางตลอดเวลาในการทำคลิปอะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แล้วก็ถ้าเกิดใครมองไม่ชัดเมื่อกี้นะครับผมจะโชว์พลังผมจะทำการ ซึ่งคอมโบที่ผมจะบอกให้ใช้นะครับก็คือเราจะต้องใช้ skill กับดักก่อนนะครับแล้วก็ใช้ skill นรกไม้แล้วก็ใช้หมัดไม้ในการ one shot นะครับ เฮ้ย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 คิดอะไรอ่ะคิดอะไรอ่ะมัน มีคนคิดจะฆ่าผม นะผม นี่ อันนี้คอมโบเรานะครับ คอมโบกับดักก็คือทำการนี่จับไว้แล้วก็ทำการนรกไม้นะครับแล้วก็ทำการหมัดนะครับผมเพื่อเป็นการสตทำให้ศัตรูตายนะครับ